สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จี จี Indie Gaming ช่องเกมอินดี้เพื่อคนอินดี้นะคะสำหรับในวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Ender Lilies พาร์ทที่ สิบ กันค่ะ โดยในครั้งนี้เราจะทำการตะลุย Twin Spires ไล่เก็บของในสไตล์ Mega Man กันนะคะ แต่ก่อนอื่น อันนี้ความสามารถของอู เดี๋ยวต้องหาโอกาสลองค่ะ เปิดแบบนี้ดีกว่า อันนี้ก็คือแผนที่ทั้งหมดของ Twin Spires นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเดินตะลุยแล้วก็ไต่กำแพงหาของกันค่ะ หลังจากที่หาได้ประมาณนึงแล้วเนี่ย อาจจะไปลุยโซนต่อไปกันเลย แล้วพอหลังจากที่ได้ความสามารถใหม่จากบอสเนี่ย ค่อยกลับมาหาของกันใหม่นะคะ ว่าแล้วเพื่อไม่ให้การเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเริ่มลุยกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้เกือบลืมแผนที่อีกแล้ว จุดแรก โอ้ จุดแรกฝั่งขวาตรงนี้ค่ะ จึ๊ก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 นี่จำได้ นี่ มันมี something อยู่ สวัสดีค่ะ ขอของหน่อย Furious Bright ข้างล่างนี้มีอะไรไหม อุ้ย นี่เรียกว่าเป็น shortcut ได้ไหมคะเนี่ย ลงมาแบบฟืบ อุ้ย อันนี้มีอะไรไหม อุ๊ย มี โอเค Chain of Sorcery แจ่มค่ะ เดี๋ยว อีฉันล่วงไปไกลเลย โซนนี้ไม่มีอะไรแล้ว เอ ดูชั้นล่างสุดกันดีกว่า โอ๊ย อย่าเล่นตอนเหม่อสิไอ้ยะ เดี๋ยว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  เออ ค้างอย่างนั้นแหละ เฮ้ย มีตรงนี้ไง เอ จะออกไปหาเขายังไงดีคะเนี่ย น่าจะต้องมาจากข้างบนค่ะ ปัญหาคือข้างบนตรงไหนดีวะ เอ้ย อย่า นี่ไงตรงนี้ โอเค ไต่ไปกันค่ะ ชืบ ฟรึบ แล้วก็ล่วง yes Furious Bright อีกสามสิบค่ะ เอ๊ยยังไม่หมดเนอะ ตรงนี้ไต่ไปไหนได้ไหมเนี่ย ไหนลองไต่กันนะคะ เฮ้ย ไปต่อได้ทุกคน ไปไหนแล้วเนี่ย เหมือนจะเป็นโซนใหม่หรือเปล่าคะ เดี๋ยวขอวนเก็บฝั่งซ้ายก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูโซนใหม่กันค่ะ ฝั่งนี้ อ๋อ นี่ไง โอเค เฮ้ย เฮ้ย นี่ได้ละ โอเค ขอบคุณค่ะ วืบ อืม วาร์ปไปตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยววาร์ปมาตรงนี้อีกทีหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวรอบนี้เราจะออกทางซ้ายกันนะ จัดไป ไต่กำแพงกันหนุกหนานเลยจ้า โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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  เอ้ย ทำไม หนูกิ๊กกี้มันโหดอย่างนี้ฮะ หรือเรากากเอง <laughs> โอ๊ยไม่ทันได้ดูอีกละ เมื่อมองดูนกชมไม้ เฮ้ย โอเค นี่ไงตรงนี้ เอ้ย เราจำได้ว่ามีของ เฮ้ย โอ้ยแต่ลืมไปว่ามีเธออยู่ เก็บแป๊บ มีนักโดดทีมชาติค่ะ อ่า มา เอ๊ะ ไม่ได้เหรอ ฝั่งนี้ก็ได้ ฮึบ จั่ว โอเค โอ้ amulet gem เพิ่ม max เอช พี ยี่สิบค่ะ แจ่มแจ่ม ยิ่งตายง่ายๆอยู่ <laughs> โอเค ตรงนี้ ตรงนี้เอาไงกับมันดี อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว โอ้โห มาเป็นกองทัพ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ลืมดูพลังชีวิตค่ะ เกือบเดี้ยง โอ้ย โอเค ข้างล่างค่อยๆ เดี๋ยวค่อยๆลงไปกันค่ะ จะได้ไม่ร่วงไปไกลเกิน อ่าฮะ ตรงนี้ก็คือ activate โอเค เลื่อนไปมาได้ อ๋อ อันนี้คือจุดที่เรายังเปิดไม่ได้ เหมือนข้างบนก็มีจุดที่เรายังเปิดไม่ได้ปะ น่าจะใช่ อ๋อ งั้นลงล่างก่อน อึ๊บ ขวา ซ้าย อันนี้ก็เปิดไม่ได้ โอเค อันนี้ฉันจำได้ เดี๋ยวนะ อุ๊ย หลบไม่พ้นเว้ย อ่าฮะ เอ้ย ฟื้นตัวเร็วจัง อ่าฮะ เปิดไม่ได้ เดี๋ยวมาดูห้องทางซ้ายกันค่ะ อุ้ย ลืม มัวแต่เหม่อมองดูนกชมไม้อยู่นั่นแหละ อ่าฮะ ปึ๊บ ไม่ได้ไม่ถึง เออ ไต่ไม่ได้อะค่ะ ต้องมาจากข้างบนหรือเปล่าเนี่ย ของอยู่ตรงไหนวะ อ่า นี่ไง โอเค นี่ไง ของที่ฉันตามหามานาน สวัสดีค่ะ อ่าฮะ โอ้ ยังไม่หมดแฮะ นี่ไปไหนได้อะเฮ้ย เดี๋ยว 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 โอเค เดี๋ยวค่อยไต่ขึ้นมาใหม่ก็ได้ อ่าฮะ อ๋อ ตรงนี้นี่เอง โอเค เดี๋ยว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  ค่อยๆทีละคน หลบก่อน อ้า โอเค โอเค เดี๋ยว โห ไม่โดนอีก หลบพลิ้วจัง โอเค เขาจะดูมี something อะไรไหมนะ โอเค นี่ไงมีของจริงด้วย yes มีอะไรเอ่ย Chain of Sorcery โอเค ห้องนี้ไม่มีอะไรแล้ว เหลือห้องข้างบน ห้องข้างบนกับทางขวา แล้วก็ข้างล่าง เดี๋ยวลองแวบไปทางขวากันก่อนค่ะ โอเค ค่อยๆ ขวามีอะไรวะ น่าจะตรงนี้หรือเปล่าเอ่ย โอ้ย นี่ไต่ได้ นั่นไงจริงด้วย โอเค เคลียร์ไปอีกที่แล้วค่ะ อ๋อ โอเค ตรงนี้เปิดไม่ได้ ตอนนี้หาเจอประมาณเท่านี้ค่ะ แล้วก็มีจุดที่เปิดไม่ได้แน่นอนอยู่ประมาณสี่จุด ที่คิดว่าน่าต้องใช้ความสามารถของบอสตัวอื่น ตอนแรกเรากะว่าจะไปลองลุยทางด้านซ้ายดูค่ะ แต่พอดีว่าในตอนที่สำรวจเนี่ยค่ะ บังเอิญเจอทางไปทางขวาต่อ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะลองลุยไปทางขวาต่อก่อนนะคะ ว่าแล้วก็เดี๋ยววาร์ปไปกันเลยดีกว่า โอเค มา มาเริ่มโซนใหม่กัน ทำไมมันดู โหวงเหวงจังเลย ว้าว ไอ้ยะ ว่างโหวงเหวง น้ำลึกซะด้วยค่ะ โอ้ มีของ นิมฟิเลียลิง อ๋อ ทำให้สามารถฮิวได้เร็วขึ้น แจ่ม แหวนที่สลักชื่อของนิมฟิเลีย นักบวชหญิงสีขาวแห่งรุ่งอรุณไว้ ว่ากันว่านักบวชหญิงสีขาวจะเกิดขึ้นมาพร้อมกับสัญลักษณ์บนหน้าผากที่ส่องประกาย อ่าฮะ แบบที่เราเห็นในตอนแรกหรือเปล่า มีอะไรไหมคะ มีอะไรไหมคะ ไม่มีแฮะ มีของให้เก็บแค่นี้เหรอคะเนี่ย มีของให้เก็บที่ไหนไหมเนี่ย ไต่ได้ไหม ไต่ได้ ก่อนนะ เฮ้ย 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 ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ เฮ้ย โอเค อ่า โอเค พอแล้วค่ะ พยายามจนเหนื่อยละ มาต่อทางขวาดีกว่า มีอะไรไหม ฮะ Hinterland ว้าวซ่า ทำไมมันดูมี something คะเนี่ย save ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ สองสล็อตแฮะ ได้อยู่ จัดไป save แล้วก็ไปขวาก่อนก็ได้ ฮะ ท่านนักบวชหญิงสีขาวแห่งน้ำพุ ฮะ แม่ของน้องเหรอเนี่ย หลังจากตรงนี้ไปก็คือ Fountainhead เหมือนกับว่าเป็นต้นน้ำต้นลำธารอย่างเงี้ยค่ะ แล้วยังไง คือเขาบอกให้เราไปหาใช่ไหมคะ หลังจากที่สู้กับซิลวา เอ ทำไมมันดูบรรยากาศทึมๆ ซึมๆ จังเลยคะเนี่ย ดอกไม้ที่เต็มไปด้วยไบรท์แล้วก็ที่ถูกชำระล้างแล้วเนี่ย ต่างเติบโตแม้ว่าในที่ห่างไกลแบบนี้ นี่มัน อะหยังว่า เนี่ยแหละ การชำระล้างครั้งสุดท้ายของข้า ลิลลี่ อย่างว่า เอาไปบ่ได้ด้วย คือยังไงคะ คือเรา purify ครั้งสุดท้าย เกมมันจะจบตรงนี้เหรอไม่น่า แสดงว่านี่อาจจะเป็นฉากจบแรกของเกมนี้ค่ะ เพราะตอนนี้ค่ะ เข้าใจว่าน่าจะมีฉากจบสามแบบ อืม เดี๋ยวลองเลยแล้วกัน ฮะ เดี๋ยว อืม ความทรงจำของใครนะ อันนี้คือเป็นวิญญาณของ นักบวชหญิงแห่งน้ำพุเหรอคะ อ้าว เออ ใช่ เหมือนไบรท์ที่อยู่ในตัวลิลลี่ถูกชำระล้างไปแล้วค่ะ ก็คือผมของน้องกลับมาเป็นสีขาวเหมือนเดิมแล้ว เข้าใจว่าน่าถูกชำระล้างโดยคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ ท่านสามารถไปต่อไหวไหม ท่านนักบวชหญิงสีขาวแห่งน้ำพุไม่ได้ทำแค่ชำระล้างท่านเท่านั้นนะลิลลี่ เธอพยายามที่จะชำระล้างไบรท์ที่ปกคลุมดินแดนแลนเอนแห่งนี้ทั้งหมด วิญญาณของเธอได้จากไปแล้ว แต่ร่างกายของเธอน่าจะยังคงอยู่ อยู่ไหน ข้าไม่สามารถตามออกไปจากจุดนี้ได้ พันธะอมรณาที่ข้าได้ทำไว้กับนักบวชหญิงเมื่อนานมาแล้ว พันธนาการข้าไว้ ปล่อยที่เหลือไว้ให้ข้าเถอะ ข้าหวังว่าท่านจะสามารถทำตามความปรารถนาสุดท้ายของท่านนักบวชหญิงได้ สำหรับในส่วนของข้า ข้าทำหน้าที่นั้นไม่สำเร็จ ยังไง คือจะให้ลิลลี่ไปต่อเหรอคะ แบบไม่มีเขา เอาแน่ อย่ามองข้าแบบนั้นสิ การเดินทางของพวกเราเป็นการเดินทางที่ต้องเจอกับเรื่องลำบากมากมาย แต่ข้าก็รู้สึกเหมือนได้รับการปลอบประโลมเมื่อได้เดินทางร่วมกับท่าน เอาอืมแล้วก็จบกันไปแบบงงๆกับฉากจบที่หนึ่งหรือว่าฉากจบ A นะคะ น่าจะยังไม่ได้เคลียร์โซนอีกหลายที่ ก็เลยยังไม่สามารถปลดล็อกฉากจบแบบอื่นได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาลุยโซนด้านซ้ายของ Twin Spires กันค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ